เอาละสิครับคุณผู้ชมครับเรียกว่ากลายเป็นประเด็นเดือดแบบสุดๆไปแล้วครับเวียดนามสุดทนครับเดือดสุดหลังถูก FIVB ล้างบางแถมล่าสุดมีอัปเดตจากทางสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามว่าอาจจะหมดหนทางเยียวยาทั้งตู้เย็นและก็ตู้แช่ครับซึ่งแน่นอนครับมันก็ไปกระทบกับความรู้สึกที่เวียดนามเนี่ยอยากจะส่งนักกีฬาของตัวเองออกไปต่างประเทศครับหลังเห็นสาวไทยถึง16รายเนี่ยออกไปกระหึ่มเล่นลีกนอกแบบยกทีมทั้งที่เป็นทีมชุดที่เวียดนามเพิ่งจะชนะไทยมาล่าสุดแต่กลับต้องทนกับความอัปยศเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับเกิดอะไรขึ้นแล้วก็มีสถานการณ์อัปเดตเรื่องราวของซีเกมด้วยนะครับออมสินกับเพียวออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดว่าอย่างไรมาดูกันนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์ครับคลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับกลายเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราครับวันนี้เนี่ยถึงขั้นที่คู่แข่งสำคัญก่อนจะดวลกันในการแข่งขันซีเกมอย่างเวียดนามเนี่ยออกมาถอดบทเรียนเลยครับหลังมีการยืนยันการันตีแล้วนะครับว่าสาวไทยของเรานะครับยังคงเป็นที่นิยมนะครับแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดลีกวอลเลย์บอลต่างประเทศนะครับผมเคยเล่าไปแล้วนะครับแต่ตอนนี้ ยืนยัน confirm แบบชัดๆนะ สาวไทยของเราออกไปกระหึ่มเล่นลีกนอกแบบยกทีมนะครับตอนนี้การันตีทั้งทีมการันตีทั้งประเทศที่ไปเล่นแล้วนะครับไล่เลียงตั้งแต่ SV League ญี่ปุ่นที่ครั้งนี้ครับนำทัพโดย พี่ใหญ่อย่างซาร่านุศราต้อมคำในฐานะมือเซตและก็ผู้ช่วยผู้สอนของสโมสรควีนซี่คาริยา ไก่วิมลรัตนพันธ์ครับในฐานะ middle block ของสโมสรอารันเม่ยามากาตะซึ่งทางสโมสรอารันเม่เนี่ยนะครับไม่ได้มีเพียงแค่วิมลรัตน์นะ ยังมียูฟ่าดลพรสินโพในตำแหน่งหัวเสารวมไปถึงเพียวอัจฉราพรคงยศด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งคนก็คือเตยหัตถยา บำรุงสุขนะครับ middle block ทีมชาติไทยที่ ย้ายไปเล่นกับฮิซามิสึสปริง ยังมีทัดดาวนึกแจ้งด้วยนะครับบอลเร็วที่ต่อสัญญากับ PFU Blue Cash ไปอีกหนึ่งฤดูกาล อีกคนหนึ่งก็คือในส่วนของบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีนี่ก็ต่อสัญญากับวิกตอริน่าฮิเมจินะครับเท่ากับว่าบุ๋มบิ๋มเนี่ยเล่นกับทีมเดียวในลีกญี่ปุ่นถึง3ปีซ้อนกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนในลีกเกาหลีใต้นะครับอย่างโคโววีลีกเนี่ยที่เริ่มมีการเปิดตัวแล้วก็เริ่มเก็บตัวกันแล้วเนี่ย ก็จะมีทั้งน้องสองวิภาวีสีทองนะครับที่จะเล่นให้กับเรสปาร์คในตำแหน่งหัวเสา เช่นเดียวกับโมเมธนชาสุขสดนะครับบีหลังคนสำคัญของทีมชาติไทยเราที่จะเล่นให้กับไฮพาร์ทนะครับ ฟากฝั่งยุโรปเนี่ยมี2สาวยืนยันการันตีไปแล้วนะครับก็คือควีนบีม พิมพิชยา ก๊กรัมย์ที่จะไปเล่นให้กับน้องซี่นะครับ อีกหนึ่งคนเนี่ยสดๆร้อนๆเลยก็คือในส่วนของออมสินศศิภาพรจันทวิสูตรนะครับจะไปเล่นกับทีมในลีกรองของตุรกีนะครับอย่างดานิซิล BBHK นะครับ ขณะที่ในลีกของสหรัฐอเมริกานะครับตอนนี้มี2คน ก็คือชมพู่พรพรรณเกิดปราชนะครับมือเซตทีมชาติไทยที่ต่อสัญญากับสโมสรออร์แลนโดวาลคิรีนะครับอีกหนึ่งคนก็คือปิยะนุช แป้นน้อยนะครับที่ตอนนี้ยืนยันการันตีก็คือไปเล่นใน AU Pro At Least Unlimited นะครับก็จะเล่นกับพรพรรณเกิดปราชนี่แหละแต่ว่าพรพรรณเนี่ยได้สโมสร ที่จะเล่นในลีกหลักที่จะเกิดขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ก็2คนเนาะ ส่วนอีก3คนที่จะไม่พูดถึงไม่ได้นะครับแม้ว่าจะไปเล่น ในลีกของเนปาลก็ตามนะครับแต่ก็เป็น3คนที่น่าสนใจก็คือดารินปิ่นสุวรรณหัวเสา ภัทราทิพย์แสนตระกูลแล้วก็วรัญญาศรีละอองนะครับที่จะไปเล่นกับทีมลาลิสปูควีนนะครับในลีกของเนปาลนะครับณตอนนี้นับได้ถึง16คน ซึ่งเป็นตัวเลขที่มันแบบโอ้โห ยังคงยืนยันนะว่าสาวไทยของเรายังคงเป็นที่ต้องการ ในตลาดต่างประเทศนะครับซึ่งกรณีนี้เนี่ยถูกเอามาหยิบยกเป็นเคสศึกษา ใน วงการวอลเลย์บอลหญิงของเวียดนามครับ คือต้องเท้าความกันก่อนหน้านี้นะครับว่ามันกำลังมีประเด็นเดือดอยู่ เพราะว่าสื่อเวียดนามเนี่ยได้มีการเขียนข่าวกดดันนะครับสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามของตัวเองหลังจากที่ปล่อยเกียร์ว่างตีนิ่งเลยยอมจำนนเลยนะครับไม่ยอมตอบโต้ หรือท้าไขว้ทางฝั่งของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือ FIVB ในกรณีที่มีผู้เล่นนะครับของเวียดนามเนี่ย ถูกแบนออกจากการแข่งขันก็คือตู้แช่ด่านที่ฮงในรายการ U21 ปีชิงแชมป์โลกที่อินโดนีเซียเดือนที่แล้ว นี่ก็ครบรอบ1เดือนแล้ว แต่ว่าทางฝั่งของสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามก็ไม่ยอมทำอะไรเลย นะครับสร้างความอับอายขายขี้หน้านะครับเพราะว่าก็เหมือนเป็นการยอมจำนนว่า กรณีที่ทั้งโลกกล่าวอ้างว่าเวียดนามผิดในเคสที่นำผู้ชายเนี่ย มาร่วมผสมกับทีมหญิงจนทำให้เกิดความแข็งแกร่งเนี่ย มันกำลังลุกลามแล้วก็พ่วงไปถึงตู้เย็นด้วยนะครับตู้เย็นโดนด้วยเพราะว่า แม้ว่าจะไม่ได้โดนตรวจก็ตามแต่ตัดสินใจถอนตัวออกจากการแข่งขันรายการชิงแชมป์โลกนะครับ งานนี้ก็มีอัปเดตจากฝั่งของสมาคมเวียดนามเหมือนกันนะครับโดยในเลตินเจืองนะครับออกมาพูดสั้นๆแต่ได้ใจความประมาณนี้ครับว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ วงการวอลเลย์บอลหญิงของเวียดนามไม่เคยประสบมาก่อน สำหรับการตัดสินใจจาก FIVB ที่มีการแบนนักกีฬาโดยตรง และทางสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามเนี่ยก็ต้องมีการทบทวนข้อมูลจำนวนมากเลย ก่อนที่จะรวบรวมและตอบโต้ สิ่งนี้ค่อนข้างยากลำบากมากเพราะว่าการที่จะไปตอบโต้ FIVB นะครับจากข้อกล่าวหาที่ค่อนข้างรุนแรงว่ามีผู้เล่นชายผสมรวมกับผู้เล่นหญิงเนี่ย ถ้าเกิดว่าเวียดนามไปสู้นะครับแล้วเกิดทางฝั่งของ FIVB หัวร้อนนะครับตอบโต้กลับคืนมาเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่กลายเป็นเคสของตู้แช่อย่างเดียว นะครับตู้เย็นก็จะโดนด้วยดังนั้นเนี่ย ทุกความเคลื่อนไหวของ VFV ก็ต้องพิจารณาให้รอบคอบว่ามันจะเกิดผลกระทบในวงกว้างมากน้อยขนาดไหนนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าเคสของตู้แช่เนี่ยมันอาจจะไม่หนักนะแต่ถ้าตู้เย็นเนี่ยนะครับถูกตรวจพบว่ามีความผิดในเชิงรูปแบบเดียวกับตู้แช่เมื่อไหร่เนี่ย มันอาจจะลุกลามไปถึงภาพรวมของการแข่งขันของเวียดนามตลอดปี 2024 ถึง 2025 ที่ตู้เย็นมีความเกี่ยวข้องด้วยมันก็เลยกลายเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เวียดนามตอนนี้เดือดมากนะครับเพราะว่า โดน FIVB นะครับกันท่าขวางทุกทาง และข่าวดังกล่าวนี้แหละครับ ดันกลายเป็นผลกระทบกับภาพรวมสำคัญคือเวียดนามเขาก็มองดูทีมสาวไทยเรานะครับที่ออกไปเล่นณต่างประเทศเนี่ยมันก็คือทีมชาติชุดที่เจอกับเวียดนามชุดใหญ่ล่าสุด ในการแข่งขัน CV League นะครับสนาม2ที่เวียดนามและเวียดนามเขาชนะเราได้ไงเขาก็เลยมองว่าชัยชนะเกมนั้นเนี่ยมันน่าจะเป็นการจุดประกายเปิดตลาด ให้กับทีมต่างประเทศเนี่ย ได้หันมาสนใจคุณภาพความสามารถของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามให้ได้มากที่สุดนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรครับมันดันไป มีข่าวเรื่องของตู้แช่กับตู้เย็นนะครับภาพลักษณ์ของวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามก็เลยดูเสื่อมถอยมากขึ้นไปอีกนะครับกับความฝันที่อยากเห็นตู้เย็นไปเล่นต่างประเทศเนี่ยแทบจะปิดประตูเลยนะเพราะณปัจจุบันตู้เย็นก็ยังเคลียร์ตัวเองไม่ได้เลยว่าสรุปแล้วจะเอายังไงนะครับกับเกมระดับนานาชาติคือได้มากสุดสำหรับมุมผมคือเล่นในประเทศนะครับซึ่งมันก็มาถึงจุดสำคัญแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแน่นอนครับการแข่งขันซีเกมปลายปีนี้กำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะครับแล้วก็หลายฝ่ายก็เชื่อว่าตอนนี้เวียดนามจะทำทุกวิถีทางเพื่อต้องการที่จะให้ตู้เย็นเนี่ยกลับมาเป็นกำลังหลักในการท้าชิงเหรียญทองกับทีมสาวไทยคือถ้าไม่มีตู้เย็นน่ะ ผมว่าเวียดนามยังไงก็แพ้ไทยอันนี้ผมมั่นใจมากนะครับซึ่งก็ต้องบอกแบบนี้ว่าล่าสุดเนี่ยฝั่งไทยของเราก็มีความเคลื่อนไหว โดยเฉพาะในส่วนของออมสินศศิภาพรจันทวิสุทธิ์นะครับนักกีฬา ป้ายแดงในลีกรองของตุรกีนะครับออกมาบอกเลยว่าไม่กังวลเลยกับการเจอเวียดนามในการแข่งขันซีเกมนะครับ โดยตัวของออมสินนะครับที่มาพร้อมกับเพียวอัจฉราพรคงยศเนี่ยออกมาเผยความพร้อมก่อนที่ทีมสาวไทย จะลุยซีเกมครั้งที่ 33 ที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคมที่กรุงเทพมหานคร จังหวัดชลบุรีและก็สงขลานะครับ คือเพียวก็ในฐานะกัปตันทีมเนาะ โดยออมสินบอกว่าไม่กังวลเลยที่จะเจอกับเวียดนามแม้ว่าเวียดนามเพิ่งจะชนะในการแข่งขันซีวีลีกมาในสนามที่ 2 แต่ออมสินบอกว่าพวกเราเนี่ยต้องรักษาแชมป์ซีเกมเอาไว้และก็เหมือนที่เคยให้สัมภาษณ์ว่าต้องเน้นทีมเราก่อนเพื่อจะไปต่อสู้กับคู่ต่อสู้ได้ต้องเจอกับเวียดนามเนี่ยก็ไม่ได้กังวลเราเนี่ยต้องโฟกัสที่ทีมเราทุกอย่างมันอยู่ที่ระบบของเราถ้าเราพร้อมเราไม่ประมาทคู่แข่งเราน่าจะสู้ได้แน่นอนนะครับเช่นเดียวกับกัปตันทีมอย่างเพียรอัจฉราพรคงยศก็บอกเหมือนกันว่าเน้นระบบทีมเน้นเล่นให้แน่นและสเกาคู่แข่งให้ได้มากที่สุดและเชื่อว่าไทยจะประสบความสำเร็จ ก็เป็นความเคลื่อนไหวของฝั่งไทยเราเหมือนกันซึ่งผมดูจากบรรยากาศนะตอนนี้นะ ทีมสาวไทยไม่ได้กังวลเลยกับศักยภาพของเวียดนาม คือต้องให้เวียดนามไปเคลียร์ตัวเองก่อนว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับทั้งเคสตู้เย็นตู้แช่เนี่ยจะจบเมื่อไหร่เพราะจริงๆมันก็เหมือนจบไปแล้วนะแต่ว่าแฟนๆเวียดนามเนี่ยก็พยายามขุดคุยเพื่ออยากจะโต้ตอบนะครับ FIVB สร้างความเชื่อมั่นให้ต่างประเทศเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยผมเชื่อว่ามันก็จะคล้ายคลึงกับเคสของไทยเราเนี่ยแหละคือเวียดนามก็อยากส่งนักกีฬาของตัวเองไปนอกแต่พอมันมีข่าวแบบนี้ออกมาเนี่ย นะครับต่างประเทศก็ไม่มั่นใจแล้วว่าเวียดนามจริงๆแล้วเนี่ย ทิศทางในการสร้างทีมวอลเลย์บอลหญิงเป็นอย่างไรนั่นเองครับและนี่ก็คือเรื่องราวของอัปเดตวอลเลย์บอลประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์ครับคลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ